Passive Income คือการสร้างรายได้ที่เกิดจากการลงทุนและลงแรงในช่วงแรก โดยสามารถสร้างผลตอบแทนในระยะยาว โดยไม่ต้องทำงานประจำทุกวันต่างจาก Active Income ที่ต้องทำงานเพื่อให้มีรายได้หากไม่ทำงานก็จะไม่มีเงินเข้ามา การสร้าง Passive Income ช่วยให้มีความมั่นคงทางการเงิน มีรายรับอย่างต่อเนื่องในระยะยาว และสามารถจัดการเวลาได้อย่างอิสระ สามารถเอาเวลาไปทำอะไรที่ชอบได้มากขึ้น การสร้าง Passive Income ผ่านการลงทุนสามารถทำได้ด้วยการนำเงินไปฝากประจำ ลงทุนในกองทุนรวมลงทุนกับตราสารหนี้ลงทุนใน Passive Fund และลงทุนกับประกันแบบสะสมทรัพย์ การสร้าง Passive Income ผ่านธุรกิจต่างๆ สามารถได้ด้วยการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ขายคอร์สเรียนออนไลน์ขายลิขสิทธิ์หนังสือหรือภาพถ่ายการสร้างธุรกิจแฟรนไชส์การเปิดให้เช่าเสื้อผ้าและการทำ Affiliate Marketing เชื่อว่าหลายๆ คนคงอยากมีอิสรภาพทางการเงินกันอยู่แล้ว เพราะไม่เพียงแต่สร้างความมั่นคงทางการเงิน แต่ยังสร้างความมั่นคงทางจิตใจด้วย เมื่อเรามาถึงจุดที่ต้องใช้เงิน การมีความมั่นคงทางการเงินช่วยให้เราไม่ต้องคอยเครียดเรื่องปัญหาเงินอยู่ตลอดเวลา บทความนี้จะพามารู้จัก Passive Income คืออะไรพร้อมเปรียบเทียบว่า Active Income และ Passive Income ต่างกันอย่างไรแล้วมาดูไอเดียการสร้าง Passive Income ให้มีอิสระทางการเงินกัน คลายข้อสงสัย Passive Income คืออะไร Passive Income หรือ Passive Income คือรูปแบบการสร้างรายได้ที่เกิดจากการลงทุนและลงแรงในช่วงแรก โดยนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ ที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว โดยไม่ต้องทำงานประจำทุกวันเพื่อแลกกับเงินเดือนเพียงอย่างเดียว ซึ่งจะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินและอิสรภาพในการใช้ชีวิตได้มากขึ้น เพราะมีรายได้เข้ามาหลายทางแม้ในยามที่เราไม่ได้ทำงานนั่นเอง วิธีสร้าง Passive Income มีหลายวิธีเช่นการลงทุนในสินทรัพย์เช่นหุ้นกองทุนรวมหรืออสังหาริมทรัพย์เพื่อปล่อยเช่า การสร้างและขายผลิตภัณฑ์ดิจิทัล เช่นอีบุ๊กหรือคอร์สออนไลน์ และการหารายได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ อย่างการทำ Affiliate Marketing หรือการสร้างรายได้จากโฆษณาบน YouTube การสร้างรายได้เหล่านี้ต้องใช้เวลาและความพยายามในช่วงแรก แต่จะสร้างผลตอบแทนอย่างต่อเนื่องในระยะยาว 1. การลงทุนในสินทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ซื้ออสังหาริมทรัพย์เช่นบ้านคอนโดหรือที่ดินแล้วปล่อยเช่าเพื่อรับค่าเช่ารายเดือน ตลาดหุ้น กองทุน ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวมเพื่อรับผลตอบแทนจากเงินปันผลและกำไรจากการขาย เงินฝากประจำ ฝากเงินไว้ในบัญชีเงินฝากประจำเพื่อรับดอกเบี้ยตามที่กำหนด ให้เช่าทรัพย์สินอื่น ปล่อยเช่าทรัพย์สินอื่นๆ เช่นรถยนต์หรือพื้นที่ว่าง 2. การสร้างและขายผลิตภัณฑ์ดิจิทัล เขียนอีบุ๊ก สร้างและขายหนังสืออิเล็กทรอนิกส์จากความรู้หรือความเชี่ยวชาญของคุณ สร้างคอร์สออนไลน์ ผลิตคอร์สเรียนออนไลน์เพื่อสอนทักษะหรือความรู้ในเรื่องที่คุณถนัด ขายภาพถ่าย วิดีโอ ถ่ายภาพหรือวิดีโอแล้วนำไปขายบนเว็บไซต์สต็อก เช่น Shutterstock หรือ iStock สร้างและขาย NFT สร้างและขายสินทรัพย์ดิจิทัลในรูปแบบ NFT 3. การสร้างรายได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ Affiliate Marketing โปรโมทสินค้าของผู้อื่นผ่านโซเชียลมีเดียหรือบล็อก และรับค่าคอมมิชชั่นเมื่อมีคนซื้อผ่านลิงก์ของคุณ สร้างคอนเทนต์ สร้างเนื้อหาบนแพลตฟอร์มอย่าง YouTube และสร้างรายได้จากโฆษณาค่าสมาชิกหรือการขายสินค้าที่เกี่ยวข้อง Dropshipping ขายสินค้าออนไลน์โดยไม่ต้องลงทุนในสต็อกสินค้าเอง เพียงแค่ทำการตลาดและจัดการคำสั่งซื้อ